สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
คุณผู้ชมครับนี่คือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันชิลอีกวันนี้ เริ่มต้นในเบรกนี้กับบทเพลงนี้ครับบทเพลงที่อยู่ในปฏิทินจีนสิริมงคลให้กับคุณผู้ชมที่จะอยู่ติดบ้านคุณผู้ชมตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นี่คือบทเพลงที่มีชื่อว่าจื้อโหย่อ้ายเตอร์ซื่อเจี้ยมีชื่อไทยว่าขอให้โลกนี้มีแต่ความรักครับ
谢谢你给我幸福和心愿，奔向万里美好的时光。只有奋斗和努力，成功一定属于你，属于你。
บทเพลงนี้เพราะจริงๆ โดยเฉพาะน้ำเสียงของคนร้องด้วยนะ
อืม
ผมฟังแล้วผมนี่เป็นแฟนเติ้งลี่จินมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟังได้เด็กๆนะครับ คนที่ร้องเพลงนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเป็นเงาเสียงของเติ้งลี่จินคือคุณอิงชิสาวิเศษกุล เห็นบอกว่าเป็นคนไทยที่เข้าไปร่วมการประกวด The Voice of China ในซีซั่นที่สี่ แล้วก็มาร่วมร้องเพลงในเพลงนี้กับเรานะครับ ร่วมงานกับน้องอิงเป็นไงครับ ดีไหมอาจารย์
ก็ดีครับเก่งฮะเก่ง
เก่งเก่งนะ ครับ อาจารย์เป็นแฟนเติ้งลี่จินด้วยไหม
โอ้เพื่อนชอบมากเลย
คนที่ร้องเทียนมี่มี่นะใช่ไหมฮะแล้วก็อีกหลายบทเพลงมากเที่ยวเลี้ยวใต้ก็ด้วยเนาะ
ครับผม
ใช่
พระจันทร์แทนใจพอเห็นน้องอิงร้องเสียงเขาทำให้นึกถึงเติ้งลี่จินไหม
ใช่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 เหมือนเลย
เหมือนเลยฮะ
นะเพราะจริงๆแล้วอาจารย์ก็เคยพบกับเติ้งลี่จิน
จริงป่ะอาจารย์
นะครับเคยแสดงดนตรีร่วมกันนะครับ
อ๋อจริงป่ะ
ยุคนั้นนานแล้วครับผม
อ๋อเติ้งลี่จินตัวจริงเป็นไงที่ร่วมงานอาจารย์
ตอนนั้นมาก็ยังเด็กๆอยู่ก็ก็ก็ร้องดีมากเหมือนกัน
อืมแต่เด็กไทยของเราน้องอิงคนนี้สู้ได้พอใช้ได้
ครับผมครับผม
นะครับ บทเพลงนี้อาจารย์เป็นคน แต่งทั้งทำนองและก็เนื้อร้องด้วยเอาทำนองก่อนอาจารย์คิดถึงอะไร
ครับ
ก็ คือเพลงจีนเนี่ยเรา ไม่อยากให้ซ้ำซาก จะฉีกออกไปหน่อย ฉีกเพลงจีนออกไปหน่อย
ครับ
ก็ออกมาเป็น
ให้ดูมีความเป็นทันสมัยมากขึ้นครับแต่ยังต้องใช้เครื่องดนตรี
ใช่ ซักเออจีนจีนใช่
จีนด้วย ครับ
ก็ต้องมารวมกัน
อืมกับดนตรีสากลด้วยเพื่อให้มีความทันสมัยมากขึ้น
ประสานประสาน ครับ เพลงนี้ก็พยายามแต่งทำนองให้มันสมัยใหม่ขึ้น แล้วก็เนื้อร้องกับทำนองแต่งพร้อมกันเลย
อ่าทั้งเนื้อร้องและทำนองตอนแต่งนี่คิดถึงอะไรอยู่อาจารย์
แต่งพร้อม ก็คิดว่าเพลงนี้น่าจะเป็นสิริมงคล ตามคอนเซ็ปต์
ครับ
ก็เลยอยากจะมีใช้ใช้ข้อมูลในนั้นที่ว่าทุกคนฟังแล้วมีความเออ มีให้กำลังใจ
ครับ
แล้วก็เป็นสิริมงคลทุกคนก็อวยพรทุกคน
อืม
ทุกคนก็อวยพร ให้คนอื่น
อธิบายเรื่องเนื้อร้องหน่อยเนื้อร้องเนี่ยคุณคุณอิงร้องมาเมื่อกี้เป็นภาษาจีนหมดนะแต่ผมมีคุ้นคำว่าป้าป้ามาม่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ ก็นี่ไงก็คือ
ครับเนื้อร้องพูดถึงอะไรฮะ
เริ่มเริ่มต้นก็คือหมายถึงว่าพ่อแม่เรารักเรารักเราต้องกตัญญูพ่อแม่
อืม
พ่อแม่เป็นคนเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด
ครับ
ใกล้กำเนิดเรา
อืม
อวยพรให้เรา
ครับตอนแรกเห็นเหมือนเนื้อร้องบอกมาถึงว่าเราเกิดในครอบครัวที่อบอุ่นเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่
ครับผม ใช่นี่แหละ คุณพ่อคุณแม่ก็จะอวยพรให้เรา อวยพรเรานี่ก็เหมือนแสงสว่าง
ครับ
ให้เราไปในบุกเบิกไปในโลกโลกของของเราที่จะไปข้างหน้า นำทางเราไป
อืม
ทำแต่สิ่งดีๆ พอเราได้สิ่งดีๆตอบแทนมาแล้ว ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเอาสิ่งดีๆเนี่ยตอบแทนให้สังคม
อื
เพราะฉะนั้นตอนตอนท่อนฮุกเนี่ยก็จะขอบคุณขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณใคร
ม
ขอบคุณก็ขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณสังคมเรา
อืม
ที่ให้ความดีๆกับเรา
อืม
ในที่สุดคำสุดท้ายก็ขอมอบความรักทั้งหมดเนี่ย ให้แก่โลกใบนี้
อืมโห
นี่คือ นี่คือ แทนคำอวยพร
ฟังแล้วขนลุกฟังแล้วขนลุก
แทนคำอวยพรที่ก็คืออวยพรให้ทุกคนเนี่ยนะเออเออได้ได้ประสบความสำเร็จ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยมาจากพ่อแม่เรามาจากคุณพ่อคุณแม่เราเราก็ให้ไปแค่อีกต่อหนึ่งให้สังคมนี้
อืม ครับ
คือบทเพลงอันนี้ก็คืออาจจะฉีกแนวไปหน่อยแต่ว่าก็ฟังดูแล้วก็เออมันก็บอกว่าเข้ากับคำว่าตรุษจีนเราความอวยพรให้ทุกคน
ครับ อืม
ให้กำลังใจทุกคนนะฮะ
ครับเหมือนรวบรวมความเป็นสิริมงคล
ใช่
ซึ่งเกิดจากพ่อแม่ที่มอบความรักให้กับเรา
ที่ให้เรา ครับผม
แล้วเราก็ส่งต่อไปให้กับคนที่อยู่รอบข้างเรา
ใช่ครับ
มอบให้กับสังคมมอบให้กับประเทศเรา
ใช่ครับ ครับด้วยความความรัก
โอ้โหด้วยความรักถึงบอกว่าเป็นขอให้โลกนี้มีแต่ความรักเอ่อชื่อจีนคือจื้อโหยวไอ้เตอร์ซื่อเจี้ยนี่
ใช่ครับ เอ่อต้องต้อง只有爱的世界
โอ้โหสำเนียงดีมากดีมากเลยครับ
ครับผม
อันนี้แปลแปลตรงตัวเลยป่ะคือขอให้โลกนี้มีแต่ความรัก
ตรงตัวเลย ตรงตัวครับ
อืม
只有
ครั้งแรกอาจารย์วิรัตฟังเอ่อที่แต่งมาเสร็จเรียบร้อยคนแรกน่าจะได้ฟังเป็นอาจารย์อาชิตะ
ครับผม
เป็นไงครั้งแรกฟัง
ฟังแล้วก็รู้สึกแบบอืมมันบรรยากาศแบบอบอุ่น นะครับเหมือนที่ในเนื้อร้องที่อาจารย์พยายามบรรจงเขียนมาให้เราบรรยายให้เราเห็นภาพ
อืม
ครอบครัวที่อบอุ่นครับเราก็รู้สึกความรู้สึกแรกเลยมันดูอบอุ่นจังเลย นะครับเพราะว่ามันใช้เสียงที่ กลมกล่อม นะครับกลมกล่อมฟังนุ่มนวลเริ่มต้นมามีเปียโนมาก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็พอ intro เข้าก็จะมีเครื่องจีนผสานขึ้นมา
ครับมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นค่อยๆใหญ่ขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่พอเข้าถึงเนื้อร้องตรงนี้อาจจะแบบ soft ลงมาจนกระทั่ง ไปจนถึงท่อนฮุกตรงนี้ครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่ามีพลังแล้ว
อืม ครับคือเหมือนเหมือนกับเด็กที่ค่อยๆเจริญเติบโตมาได้รับความรักจากพ่อแม่ประสบความสำเร็จแล้วมอบความสุขให้กับคนอื่นด้วย
ฟังแล้วก็ อ่าอ่า อ๋อครับ
ท่อนท่อนท่อนตอนจะท่อนฮุกนี่นะมีท่อนดนตรีจีน
เป็นความรู้สึกฮะ
มีท่อนดนตรีจีนนะนั้นบรรเลง
ดนตรีจีนใช่เมื่อกี้ผมอ่า
ขั้นไว้ และผมก็จะได้ผมมีสายกลองใหญ่
อืมอืม
คือ
อืมมีเสียงกลอง
อืม
คือกลองกลองนี่เป็นสิริมงคลกับเรานะ
ครับ
ไอ้กลองจีนนี่มันอ่ะยังกับเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยออกรบเอ้ยอะไรชนะต้องกลอง
อืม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 
กลองใหญ่เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาตรงนี้ใส่เข้าไปในท่อนฮุก
อืม
ก่อนจะท่อนฮุกเนี่ยมันจะรำบรรเลงจีนปั๊บเนี่ยมันจะมีเสียงกลองตุ้ม ตุ้ม จะฟังแล้วจะ
อืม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 
จะมีทุกคนว่าอ๋อนี่เป็น
ครับ
ยิ่งใหญ่
อยากให้คุณผู้ชมที่มีปฏิทินจีนอยู่แล้วเรียบร้อย ได้ลองสแกนดูนะครับโดยเฉพาะฟังบทเพลงที่เป็นสิริมงคลให้ทุกคนที่ได้ฟังได้ส่งต่อความสุขนี้ให้กับคนอื่นที่สำคัญก็คือในแต่ละเดือนมี คิว อาร์ Code เป็นแต่ละเครื่องดนตรีจีนนะอาจารย์อาชิตะนี่เป็นไอเดียอาจารย์
ครับผม ครับ
ว่าตั้งใจว่าจะแยกให้เป็น
ใช
แต่ละเดือนอันนี้ตั้งใจจะนำเสนออะไร
่ ครับก็เอ่อหลายท่านที่ได้สแกนเนี่ยเอ่อ คนที่ได้ปฏิทินฉบับนี้ไปเนี่ยนะครับพอหลังจากสแกนเนี่ยจะต้องได้ฟังเสียงเพลง เอ่อขอให้โลกนี้มีความรักอันนี้แน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเป็นคอนเซปต์ที่ต้องทำแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมก็มีไอเดียว่าเอ๊ะบางคนอาจจะมองว่าในนั้นมีเสียงเครื่องดนตรีจีนเนี่ยมันมีเสียงอะไรบ้าง นะครับเราก็นำเสนอให้คนได้รู้จักนอกเหนือจากรู้จักเพลงจีนแล้วก็รู้จักดนตรีจีนด้วยในแต่ละชนิด
อ
นะครับนือกจากจะมีภาพมีเสียงให้ฟังด้วยว่าเอ๊ะอันนี้เสียงกลองเป็นแบบนี้
ม โอ้
ตากู่คืออะไรนะครับ ส่วนหน้าหรือว่าปี่จีนเสียงเป็นยังไงนะครับก็จะมี เสียงให้ฟังให้สแกนในทุกๆเดือนในแต่ละหน้าของปฏิทิน
แต่ละเครื่องดนตรีเลย
ครับ
ในแต่ละเครื่องดนตรีก็จะมีความหมายที่แตกต่างกัน
ครับผม
นะครับยกตัวอย่างอย่างกลองเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วว่าโอ้โหฟังเสียงกลองเนี่ยเราแน่นอนฮึกเหิมฮึกเหิมนะเป็นสิริมงคล
ใช่ครับ
อย่างเครื่องดนตรีอื่นๆเท่าที่อาจารย์วิรัตพอจะบอกว่าอันนี้มงคลแบบนี้
ครับเอ่ออย่างเช่นซอเอ้อหูนะครับจริงๆเราเรียกว่าเอ้อหูแต่ว่าลักษณะเนี่ยมันจะคล้ายกับซอไทยนะครับหลายคนก็เรียกว่าเป็นซอนะครับ
ครับ อืม
เอ่อเอ้อหูเนี่ยตัวกระบอกกระบอกซอเขาเนี่ยนะครับกระบอกของเอ้อหูเนี่ยมันจะเป็นทรงหกเหลี่ยม
ครับ
ซึ่งคนจีนเราก็มีความเชื่อเรื่องของเลขมงคลเลขหกเลขคู่นะครับเลขหกเลขแปดเหล่านี้นะครับก็คือ เอ่อเป็นความสิริมงคลนะครับเป็นเลขที่นำโชค
ครับ อืมขจัดสิ่งชั่วร้ายอะไรอย่างนี้ด้วยนะถ้าหกเหลี่ยมต้องขจัดสิ่งชั่วร้ายอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
แม่โอ้โหมีความหมายทุกอย่างน่าสนใจมากๆคุณผู้ชมถ้าเกิดดูอยู่แล้วคงถามตัวเองว่าแล้วปฏิทินนี้จะได้รับได้อย่างไรสักครู่หลังโฆษณา